ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปนี้จะมีการเปิดปฏิทินวันโอนเงินบำเหน็จบำนาญนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับพี่น้องที่เป็นอดีตข้าราชการและได้รับเงินบำเหน็จบำนาญนะครับ ซึ่งสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เงินบำเหน็จบำนาญของท่านได้เข้าไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ และสำหรับกรกฎาคมจะเข้า ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สิงหาเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเข้าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาเข้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเข้าวันที่ ยี่สิบสาม และธันวาเงินบำเหน็จบำนาญจะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะครับ สำหรับพี่น้องที่ดูสตังอยู่นะครับ ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญราชการเนี่ย ใครที่ได้รับเงินงวดมิถุนายนเข้าเมื่อวานนี้แล้ว ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยเนาะ สตังจะได้สบายใจแล้วนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ จะให้สตังตามข่าวสารอะไร ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการของประชาชนทั่วไปหรือราชการก็ตาม ก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ หากใครจะพูดคุยกันพรุ่งนี้สตังมีไลฟ์สด สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียเพื่อรับข่าวสารสวัสดิการด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ